ทอมจะตีหนูแล้วเหรอวันนั้นนะฮะ
หืม
ฮะ
ตีได้ยังไง
จำไว้เลยนะ
ตีได้ยังไง
จำไว้เลยนะตีน้องไทยมันไหลก็แก้แค้นเลย
นะลูกเนาะตีได้ยังไง
ไม่ได้ตีจะเคลี้ยงเลย
<laughs>
จะโยนเลยค่ะ
วาย
เออ
โยนก็สมองแตกขี้ไหลเลยดิ ใจเย็นๆดิบอกดิ
ตีได้ยังไงนะลูกเนาะ เนาะเออ โอ้ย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 เอาขอเสียงหน่อย อ่ะน้องไทยครับได้ลูกมาเนี่ยขอเสียงหน่อยครับ มาตบมือหน่อย
ครับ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  ครับครับครับ นี่ คนเก่งคนเก่ง
ขอเสียงหน่อยจีอีดเดี๋ยวเลยเหรอขอเสียงหน่อยอีดอย่างนี้เลยเหรอลูกเหรอ ขอเสียงหน่อยอีด
ยังไม่ทำกินข้าวก่อนบอกเลย บอกกงได้ลูกกินข้าวก่อน
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย อีดเลยนะลูกเนาะเอาติดปากข้าวติดปาก เฮ้ย หนูหอมหน่อย เอาหลักๆมันจะลุกละอ๋อเดี๋ยวกินข้าวเนาะกินข้าวก่อน
เอาลูกเอาข้าวก่อนข้าวก่อน โอ้
อ้ำอ้ำเลยเนาะ เดี๋ยวจะไปกรุงเทพแล้ววะครับ
นั่งมาไอ้ดิ้นไหม
หลับค่ะ
นั่งคาซิดดิ้นไหมลูก
หลับ
อ๋อ
หนูจะไปกรุงเทพเอาลูกปล่อยปล่อยก่อนลูกปล่อย
โอ้ จับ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 ปลาจับมือ
จับมือจับมือปล่อยลูกก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอ้ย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 
แย่งแย่งโอ้ย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
แย่ง แย่ง
เอาแล้ว
ชักอิ่มแล้วมั้งเนี่ยแย่งช้อนเนี่ย ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
ยายป้อนหลานเลยเลอะเทอะ
หนูจะไปกรุงเทพแล้วเหรอลูกอ่ะฮะ
อ่ะอ่ำอ่ำอ่ำดูถีบแรงนั่นน่ะ
เอาละเอาละเอาละ
ถีบขาแม่น่ะ
อ้ำ
โอ้ยนี
อ้ำเก่งมากตบมือหน่อยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตบมือหน่อยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
่ เฉยหน้าเฉยดูหน้าเฉย ดูทำหน้าเฉยได้ปะ
ตบมือหน่อยอย่างนี้อย่างนี้
ดูทำหน้าเฉยเลย
ตบมือหน่อย
เออ เอาลูกอ่ะ
อ้ำอ้ำเนี่ยลูกเหรอตบมือให้อีกไหมเอาป่ะ ฟันหกซี่แล้วเนาะ เอาเลย เอา
เช็คฟัน
อึ๊บ ตบมือหน่อย